ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เฮ้ บรรยากาศดีมากทุกคนแต่ตาก็อาจจะอียีหน่อย
ใช่แล้ว
เพราะแดดแรงมาก
ลืมไม่ขึ้น
โอเค
โอเค
วันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษนั้นก็คือ
สวัสดีค่ะชื่อแอลนะคะชั้นปีที่สี่เกษตรสามที่เขตกำแพงแสนค่ะ
โอเค วันนี้ เอาใหม่เทคสองวันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับการฝึกงานโรงแรมนะคะอ่าน้องๆหลาย ๆ คนที่กำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยบางคนก็ต้องฝึกงานกันแล้วใช่ไหมบางคนยังคิดไม่ออกว่าจะฝึกที่ไหนดีอ่ะบางคนก็อาจจะคิดไว้แล้วว่าอยากฝึกโรงแรมทีนี้เราก็จะมีรุ่นพี่มาเล่าให้ฟังว่าเออฝึกงานโรงแรมเนี่ยเป็นยังไง
งาน
ดีไม่ดียังไงเนาะคำถามแรกของเรานะคะ
เออ
ก็จะถามว่าฝึกงานที่โรงแรมไหนชื่ออะไร
ฝึกงานที่โรงแรมเดอะเวสทินแกรนด์สุขุมวิทนะคะอยู่ตรงข้างๆเทอร์มินอลทเวนตี้วันเลย
โหในเมืองเลยใช่ไหมทำไมเราถึงเลือกฝึกโรงแรมนี้
ในเมืองเลย เพราะว่าเออมีเพื่อนที่เคยทำพาร์ทไทม์ที่โรงแรมนี้มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็มาแนะนำว่าเอ้ยโรงแรมนี้มันดีนะพี่ๆทุกคนเป็นกันเองน่ารักแล้วก็ทำงานสนุกอะไรเงี้ยก็เลยอยากลองดู
อืมแล้วตอนที่สมัครมาทำที่นี่สมัครยังไงอ่ะมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้าง
อ๋อขั้นตอนนะแล้วก็พอเพื่อน
ขออนุญาตกินไปด้วยนะคะ
พอเพื่อนเราบอกมาใช่ไหมว่าโรงแรมนี้คือมันก็น่าสนใจอะไรเงี้ยเราก็ลองไปหาข้อมูลดูแล้วก็ลองโทรไปหาเขาดูว่าแบบเราต้อง walk in เข้าไปไหมหรือว่าสามารถส่งเรซูเม่ไปทางอีเมลได้อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าให้
อืม
walk in เข้ามาเลยอะไรเงี้ยเราก็ walk in เข้าไปแล้วก็ส่งเรซูเม่ให้เขาดูอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะให้แบบทดสอบเรามาทำ
มีแบบทดสอบด้วย
มีแบบทดสอบด้วยแต่มันขึ้นอยู่กับแผนกที่เราเลือกด้วยนะส่วนเราเลือกแผนก Food and Beverage เขาก็เอาข้อสอบเกี่ยวกับแผนก Food and Beverage มาให้ทำก็คือจะเป็นข้อสอบเกี่ยวกับแผนกนั้นเลยพวกคำทักทายกับลูกค้าอะไรเงี้ยแต่เป็น
อืม อ๋อเป็นข้อสอบแบบ
ใช่
Google Form หรือว่าเป็นข้อเขียนหรือว่า
เป็นปรนัยให้เรากากบาทเป็นแบบเป็น paper มาเลย
อ๋อเหมือนแนวเป็นแนวข้อสอบเลยใช่ปะ
ใช่ มายี่สิบข้อได้แต่เป็นภาษาอังกฤษนะทุกคนเป็นข้อสอบภาษาอังกฤษก็คือ
อืม ยากไหม
ก็ไม่ยากเราว่าไม่ยากเราทำได้ทุกคนน่าจะทำได้เพราะเราก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นแต่ว่าเราสามารถทำได้ก็โอเคนะมันเป็นแบบว่าคำถามประมาณว่าคำทักทายหรือว่ากับลูกค้าอย่างเงี้ยเราควรทักทายด้วย
อ๋อ
ศัพท์อะไร อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ่าแต่มันก็มีตัวเลือกให้นะมีช้อยให้ก็ก็คือเดาได้
มีตัวเลือกให้เป็น choice ใช่แต่ขึ้นอยู่กับแผนกด้วยนะแผนกของเพื่อนเราอย่างเงี้ยเพื่อนเราทำ เอช อาร์ ข้อสอบก็คือให้เขียน essay
โอ
ขึ้นอยู่กับ้แผนกด้วยแต่ของเราทำเอฟ
ยากมาก
บี ก็คือไม่มี essay
อ่าแล้วกี่วันเราถึงจะรู้ว่าโอเคเราได้รับการตอบรับแล้ว
ของเราคือหลังจากทำข้อสอบเสร็จเขาก็เรียกเราไปสัมภาษณ์เลย
ได้กะอะไร
ได้กะเช้า
กี่โมงถึงกี่โมง
เข้างานหกโมงครึ่งเลิกงานสี่โมงแต่ถ้าสมมติว่า
อ๋อ
เป็นกะเย็นเข้างานบ่ายสองครึ่งเลิกงานห้าทุ่ม
แล้วอันนี้เราเลือกได้ไหมว่าเราอยากอยู่กะอะไร
เรา เราเลือกได้
รับครั้งหนึ่งอ่ะเขารับเขารับกี่คนเขารับเยอะไหมอ่ะ
เยอะนะเด็ก เอฟ บี ก็คือเด็กฝึกงาน เอฟ บี คืออยากรับเยอะมาก
โรงแรมนี้เป็นโรงแรมห้าดาวไหม
โรงแรมห้าดาว
ห้าดาวมันจะยากกว่าโรงแรมที่ดาวน้อยกว่านี้ไหมเวลาที่ยื่น
น่าจะนะแต่ว่าเขาก็ใช้วิธีการแบบว่าคัดเยอะกว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมส่วนใหญ่ก็ต้องดูคนที่แบบมนุษยสัมพันธ์ดีเนาะสามารถแบบคุยเล่นโต้ตอบได้กล้าพูดเออใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นงานแนวบริการ
ใช่ เออพูดใช่ใช่ แนวบริการก็คือเขาก็จะดูว่า
เออ มี service mind ไหม
เรา มีสวีทไหมไหมนี่คือสำคัญเลยแล้วเขาก็น่าจะดูเกี่ยวกับว่าการข้อสอบเราไปด้วยเนี่ยแต่ส่วนใหญ่เวลาใคร
เออ
เวลาเราไปสมัครงานเราก็ต้องเตรียมตัวมาอยู่แล้วใช่ไหม
อืมพูดจะให้ฉะฉาน
ใช่ผู้ใจฉาฉาอะไรเงี้ยเราก็เตรียมตัวอยู่แล้วถ้าทุกคนเตรียมตัวมาอย่างดีรับรองว่าเข้าได้แน่นอน
เขาสัมภาษณ์อะไรบ้างภาษาอะไรบ้าง
สัมภาษณ์ของเราก็คือสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยก็คือเราจะโดนสัมภาษณ์สองส่วนด้วยกันอันแรกก็คือสัมภาษณ์กับหัวหน้า เอช อาร์ อะไรเงี้ยเขาจะถามว่าทำไมเราถึงจะสนใจทำงานในแผนกนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็คุยกันเป็นกันเองมากก็คือพี่เขาน่ารักมากทำให้เราไม่เกรงด้วยแล้วก็ไม่กลัวที่จะ
อืม
สัมภาษณ์เลยอะไรเงี้ยเขาช่วยเราคุยประมาณสิบ
นานไหม
สิบถึงสิบห้านาทีใช่แล้วก็ส่วนที่สองก็คือเราโดนสัมภาษณ์ของของแผนก Food and Beverage Service ด้วยเขาก็จะมาสัมภาษณ์เราเป็นหัวหน้าแผนกมาสัมภาษณ์เราอะไรเงี้ยเขาจะถามว่าเราสามารถกลับบ้านดึกได้ไหมมาทำงานเช้าได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าแผนกนี้ก็คือเราต้องทำงานเป็นกะก็คือกะเช้ากับกะเย็น อะไรอย่างงี้ก็คือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากทำกะเช้าหรือกะเย็นแล้วก็บอกพี่เขาได้ว่าเออถ้าสมมติเราไม่สะดวกกลับบ้านตอนดึกเราก็ขอมาทำกะเช้าได้แต่ถ้าใครไม่สะดวกที่จะตื่นเช้ามาทำงานก็สามารถไปกะเย็นได้เหมือนกันเขาก็จะเฉลี่ยเด็กฝึกงานในแผนกนั้น
อืมอร่อยนะ ไม่หวาน
มากินได้นะคะทุกคนอร่อย
สู่แผนก เอฟ บี เนาะแล้วแผนก เอฟ บี เนี่ยเขามีหน้าที่ต้องทำอะไรบ้าง
หน้าที่หลักๆของเราเลยนะก็คือบริการอาหารให้แก่ลูกค้าเราเนี่ยจะทำในส่วนของบุฟเฟ่อาหารตอนเช้าก็จัดพวกรายอาหารในบุฟเฟ่อะไรเงี้ยแล้วก็มีการทำชงกาแฟให้แก่ลูกค้าบ้างถ้าลูกืค้า
อืม อ ม
request มาอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อห้องอาหารปิดเราก็ต้องไปเคลียร์เคลียร์รายบุฟเฟ่ เคลียร์โต๊ะเช็ดช้อนทำความสะอาดอะไรแบบเนี้ยใช่
อืม แนวแบบพนักงานเสิร์ฟเลยปะ
แนวพนักงานเสิร์ฟเป็นแนวแบบ waiter waitress เลยใช่
อ๋อ ชอบไหม
รู้สึกสนุกนะรู้สึกชอบตอนแรกคือเราก็ไม่เคยทำเราก็ตื่นเต้นโอ๊ยมันจะออกมาเป็นยังไงแต่พอเราได้ไปทำก็คือสนุกแต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย
อืมลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติ
ส่วนใหญ่ก็คือเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดเลยชาวไทยน้อยมาก
อืมแล้วถ้าอย่างนี้คือเราก็มีโอกาสได้ใช้ภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหม
แน่นอนใช่มีโอกาสได้ใช้แน่นอนแต่ว่าถามว่าต้องเก่งขนาดนั้นไหมไม่นะเราว่าพูดได้เบื้องต้นก็สามารถจะสื่อสารสามารถสื่อสารกับเขาเข้าใจอ่ะก็สามารถทำได้แล้ว
อืมอารมณ์แบบว่าต้องการสิ่งนู้นต้องการสิ่งนี้เออสิ่งนู้นมีไหมสิ่งนี้มีไหม
และสิ่งนี้ ใช่ แล้วก็สามารถเข้าใจเขาอะไรเงี้ยเขาจะถามว่าเออมี ชากาแฟไหมสามอะไรประมาณเนี้ยอ่าใช่
เออน้ำตรงน้ำตาลเครื่องปรุงใดๆเออแบบพวกคำศัพท์แบบอาหารเล็กๆน้อยๆเออแล้วตอนที่เราเข้าไปเนี่ยเขาสอนงานเราไหมว่าเราต้องทำอะไรยังไงมีพี่ที่แบบคอยดูแลไหม
ใช่ ง่ายๆใช่ มีพี่คอยดูแลเลยก็คือพี่เลี้ยงของเราเนาะมีมีมี
อ๋อมีพี่เลี้ยง
ใช่คอยดูแลว่าแบบว่าคอยสอนคือเขาอะจะสอนเราเยอะมากเพราะว่าตอนที่เราเข้าไปคือศูนย์เลยคือเราไม่เคยทำงานโรงแรมมาก่อนอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับการเสิร์ฟอะไรแบบเนี้ยเขาจะสอนเราว่าต้องทำยังไงวิธีการเสิร์ฟยังไงถือถาดยังไงเพราะว่า
อืม
ถือถาดก็คือเขาจะให้ถือมือเดียว
โอ้ถึงมือเดียวอย่างนี้เหรอ
ใช่ถือมือเดียวอย่างนี้เลยเป็นเหมือนพนักงานเสิร์ฟในโรงแรม
มันจะไม่หล่นเหรอแล้วจานหนักไหม
เขาก็จะสอนว่า จานน่ะเป็นจานแบบจานโรงแรมสีขาวใหญ่ๆ
มีคนทำแตกไหม
ยังนะเพราะเขาก็แบบสอนเราว่าต้องถือยังไงให้มันมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อืมเหมือนอนาคตเนาะ
สอนตอนแรก เออตอนนี้ก็คือไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่
ทางการเงินหรือเปล่า
<laughs> อุ๊ย ใช่ก็คือถือยังไงคือตอนแรกไปก็คือสั่นเลยจ้ะ <laughs> หาสารแก้วคือสั่น
ลูกค้าคะ
เดี๋ยวกันเลย
เสิร์ฟอาหารค่ะ
แล้วพี่เขาก็บอกว่าเนี่ยดูแลน้องหน่อยอะไรอย่างนี้ไม่อยากน้องเพิ่งมาวันแรกไม่ต้องให้น้องถือไม้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
เออไม่ได้เป็นห่วงนะกลัวทำแตก
พยายามตั้งใจ กูทำแตกกูขายหน้าลูกค้า แต่ว่าพอถึงไปนานก็ชินแล้วก็มั่นคง
อืม มือสามารถรับแรงได้แล้วเออแล้วประเด็นที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ใช่ไหมคะว่าฝึกงานที่โรงแรมเนี่ยได้เงินไหมคะ
ได้แน่นอน ได้เงินไหม ไม่ได้ค่ะทุกคน
อุ๊ยไม่ได้เงินแล้วเราต้องเสียค่ารถเสียค่าแรงแรงกายแรงใจด้วยถูกปะ
ใช่ อันนี้คือก็อาจจะได้ค่าทิปนิดหน่อยจากลูกค้าอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติได้เงินจากโรงแรมไหมก็คือไม่นะแต่นี่คือวงเล็บ
อื ม มันเป็นประสบการณ์เนาะ
วงเล็บว่าขึ้นอยู่แต่ละโรงแรมด้วยโรงแรมของเพื่อนเราอย่างเงี้ยไปทำที่สมุยก็ได้เงิน
อืมขึ้นอยู่กับโรงแรมอืม
แต่ว่าโรงแรมใช่ก็ต้องไปรอลุ้นกันนะทุกคนว่าโรงแรมที่ไปสมัครเนี่ยได้เงินไหมแต่ว่าของเราก็คือได้ทิป ได้ทิปจากลูกค้า
เป็นทิปจากลูกค้าแต่ไม่ต้องเอาไปแบ่งใช่ไหมแบบว่าใครได้ติปใครก็ติปมันเลยแบบไม่ต้องมาแบบไปฉันได้ติปเรามาแบ่งกันมีไหม
ใช่ อ๋อมันจะมีอยู่ สองแบบด้วยกัน ก็คือถ้าสมมติว่าลูกค้าให้กับมือเราเลย
เออ
อันนั้นก็คือเป็นของเราเลยแล้วก็ไปเลย
เราก็ รีบเก็บเลย
ใช่ แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าวางไว้บนโต๊ะ อันนั้นคือเราจะเก็บไม่ได้นะอันนั้นคือติปรวม
ติปรวม
เขาก็จะไปไว้ส่วนกลาง
อ่าก็ต้องเอาไปถัวเฉลี่ยกัน
ใช่
ติปรวมนี่คือเราได้หรือว่าส่งกลับคืนโรงแรม
เราได้แต่ว่าต้องหาร
โอเค หารโอเค
ถ้าสมมติว่าคนในแผนกมีกี่คนก็หารเท่านั้นแหละทุกคน ก็คืออาจจะได้ทีละ เดียว
อืมตกกันเลยคนละห้าสิบสตางค์อะไรวันนี้
ใช่แล้วก็แผนก เอฟ บี อย่างที่รู้กันก็คือพนักงานเยอะมาก ตอนนั้นที่เราไปทำก็คือเป็นช่วงโควิด คือช่วงแรกคือเราก็ยังเป็นเปิดเป็นบุฟเฟ่ต์อยู่ แต่พอช่วงหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น à la carte ละเพราะว่าอยู่ในช่วงโควิดด้วยเขาก็ไม่อยากเปิดเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะเขาก็เปลี่ยนเป็น
อืม
à la carte ไอ้ตรง à la carte เนี่ยเราก็อาจจะได้สื่อสารกับฝรั่งเยอะหน่อย เพราะว่าเราก็ต้องไปเอ่อจดเมนูว่าเขาไปออเดอร์อะไรเงี้ยว่าเขาแบบว่าอะไรอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม เขาต้องการอะไร
ใช่
มีเรื่องเมาไหมว่าแบบประสบการณ์ใดๆแบบเอาเอาดีหรือไม่ดีก็ได้มีเรื่องเมาไหมภายในโรงแรม
ก็ประสบการณ์ก็คือมันก็เอาข้อดีก่อนเนาะ
อืมเขาดีก่อนชมเขาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยด่า
เรื่องดีก็คือพี่ๆทุกคนน่ารักมากก็คือไม่เคยเจอพนักงานที่แบบว่าเป็นแนวแบบ toxic เลยก็คือ
อ่า
พี่ๆทุกคน
ลูกค้าก็ดี
ลูกลูกค้าก็
โอเค
แล้วแต่คนแล้วแต่คนบางทีเขาก็หงุดหงิดมาเนาะหิวอาหารได้ไม่ทันใจอย่างเช่น
อ๋อโมโหหิวเนาะเข้าใจ
ส่วนพาหลังก็คืออย่างที่เราบอกก็คือจะเป็น à la carte แล้วเนาะเราก็ต้องทำสดเลยโรงแรมก็คือทำสดจานต่อจานอะไรเงี้ย
อ่าบางทีมันไม่ทันใจ
ไม่ทันใจลูกค้าลูกค้าก็แบบโมโห
เอาโมโหหิว โวยวายหนึ่ง
ว่าทำไมแบบออเดอร์สั่งไปตั้งนานแล้วทำไมถึงไม่มาเสิร์ฟสักที
อ๋อ อื
อะไรเงี้ยแล้วก็ได้โดน
มทำเองเลยไหมคะ
ใช
รีบ่มากอ่ะ
ก็คือเราก็คือ
ประทัดเราหนึ่ง อาราธนาน
ถึงไหนแล้วคะทุกคน <laughs> หูอื้อ
เสียงประทัดดีคือลืมหมดแล้วอะ
ลืมหมดแล้วก็คืออ๋อข้อดีใช่ไหม แล้วก็ข้อเสียแล้วกันอย่างที่อย่างที่บอกว่าลูกค้าโมโหหิวใช่ไหมก็คือเราก็ ตอนนั้นอ่ะเราโดน complain ด้วยนะ
โอ้ยจริงเหรอทำเพลงบุคคลเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เขาไม่ไม่เป็น complain รวม
ทำเพลงรวม
เพราะว่าตอนนั้นอ่ะเขาก็ไปเหมือนไปฟ้องกับทางโรงแรมว่าทำไมแบบบริการอาหารได้ไม่ทันใจเลยอะไรเงี้ยหัวหน้าแผนกก็มาพูดกับ พนักงานทุกคนว่าแบบเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมลูกค้าถึงไป complain แบบนั้นอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเราก็บอกอธิบายเหตุผลไปว่ามันไม่ทันจริงๆก็คือตอนนั้นอ่ะมีลูกค้าทั้งหมดสี่สิบโต๊ะ
อืม
ซึ่งอาหารโรงแรมทำจานต่อจานพนักงานก็คือประมาณไม่ถึงสิบคนก็คือวิ่งกันระนาวเลยตอนนั้นก็คือ
อืม
ปกติแล้วเขาจะไม่ค่อยให้เด็กฝึกงานไปจดออเดอร์รับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือเขาก็ให้ไปจดเลยเพราะมันไม่ทันจริงๆมันไม่ทันจริงๆใช่แล้วคือเราก็คือมีประสบการณ์คือตอนนั้นเหมือนลูกค้าเร่งมากเขาก็เร่งเราเราก็ไปเร่งพ่อครัวในห้องครัวแล้วพ่อครัวในห้องครัวก็ว่ากลับมาว่าจะเร่งอะไรขนาดนั้นยังทำไม่เสร็จเลย
มันไม่ทันแล้วลูกค้ามันเยอะ อืม มันเหมือนเป็นตัวกลางเนาะแบบลูกค้าก็เร่งเราพ่อครัวก็ด่าเราว่าเร่งทำไม
ใช่แล้วเราเป็นตัวกลางสรุปก็คือเรา เราก็อยู่ระหว่าง ใช่
เออ
เราก็คือ
ไม่รับรู้
ไม่รู้ปวดหัวมากตอนนั้นใช่
อืมอ่ะก็เป็นประสบการณ์ในชีวิตไป
ชีวิตที่ดีกว่าไปที่เราได้เจออะไรแบบนั้น
ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือไม่ได้เงิน
ไม่ใจเงินอันนี้คือข้อเสียหลักเลย
เออไม่ได้เงินเรามาทำงานเพื่ออะไรคะเพื่อเงินชีวิตเราขับเคลื่อนด้วยอะไรคะด้วยเงินนะคะแต่อันนี้ไม่ได้เงินนะคะ
ใช่ ด้วยเงิน ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็
ก็ คิดดูนะคะว่า
เรา
สนใจ
เราชอบไหมเราโอเคไหมแบบว่าต้องดูแบบเหมือนค่าใช้จ่ายส่วนตัวในชีวิตประจำวันเราด้วยอย่างสมมติถ้าบ้านเราไกลอะไรมากขนาดนั้นนะแล้วแบบต้องเสียค่าเดินทางเยอะขนาดนั้นเรามาทำงานเราก็ต้องเหนื่อยด้วยใช่ไหมบวกกับค่าเดินทางกลับอีกถ้าไม่ได้เงินก็
อืม ใช่ อืม
เออมันก็เหมือนแบบมาเพิ่มรายจ่ายให้ชีวิตเรามากขึ้นก็ต้องแบบ
ใช่ มันจ่ายให้กับเรา
ไปดูอีกทีว่าบ้านเราอ่ะเออ support ได้ไหมในการแบบทำแบบเนี้ยไม่งั้นก็หาแบบที่ฝึกงานใกล้ๆบ้านเอา
พอไหมได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่ใกล้บ้านใกล้ๆบ้านดีกว่าหรือว่า
จะได้ไม่ต้องมาเป็นแบบภาระเพิ่ม
ใช่
จะได้ฝึกงานได้แบบสนุก
อืม สนุก
เนาะ
ใช่
โอเค มีอะไรอยากฝากบอกรุ่นน้องที่แบบอยากมาฝึกงานด้านการโรงแรมอะไรอย่างนี้ไหม
อ๋อก็อยากจะบอกน้องๆนะคะว่าบางคนเนาะคิดว่าโรงแรมเหนื่อยมันก็เหนื่อยจริงๆแหละ
ก็เหนื่อยจริง
มันก็เหนื่อยจริงๆแหละทุกคนก็คือจะกลัวการทำโรงแรมมากกลัวว่าแบบมันจะเหนื่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เลิกงานช้าเลิกงานไม่ตรงเวลาบ้างล่ะอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันสนุกนะมันได้ประสบการณ์หลายอย่างกลับไปเลยก็คือการทำงานโรงแรมครั้งนั้นอ่ะเป็นการทำเป็นการฝึกงานครั้งแรกของเราเรารู้สึกว่ามันได้ประสบการณ์เยอะมากเยอะกว่าการเรียนในห้องเรียนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยบางทีเราก็มารู้จากการทำงานนี่แหละใช่
เออทำอะไรก็เหนื่อยหมดแหละ อืม อืม เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเรียนแล้ว
โอ้ยไม่ใช่
ทำงานเลย
ไม่ใช่
อ๋อ
เราก็ต้องเรียนเพื่อมาเอาความรู้มาทำงานใช
อ่าได้ภาพทฤษฎีแล้วก็ต้องไป่ต่อยอดในภาคปฏิบัติเนาะ
ใช่ แล้วก็โรงแรมที่ความโชคดีของเราด้วยว่าโรงแรมที่เราไปทำเนี่ยก็คือพี่ๆทุกคนน่ารักมาก
อืมรอบที่ห้า
พอดี โอ้ยมันน่ารักจริงๆก็คือประทับใจในส่วนนี้ด้วยมันก็เลย
อ่า ไม่ได้มีคนแบบมากดดันเรา มีแค่ลูกค้าคิววีนเฉย
อืม ที่วีเฉยๆก็คือ ก็คือถ้าใครจะทำงานโรงแรมนะคะก็อยากที่จะใจเย็นนิดนึงถ้าสมมติเจอลูกค้าเราก็ต้องยิ้มไว้เราห้ามทำหน้าเหวี่ยงใส่เขา
อืม ยิ้มไว้นะคะยิ้มอย่างงี้
ยิ้มไว้นะคะโอเคได้ค่ะจะตามให้นะคะ
ได้ค่ะ จัดการให้นะคะ
ใช่เราอย่าไปเหวี่ยงใส่เขานะก็คือก็ต้องมีความอดทนนิดนึงแหละใช่แต่ก็
อืม อืม
ดีค่ะถ้าใครสนใจก็เรามาทำดูเปิดประสบการณ์ใหม่
อืมจะได้รู้ว่าเราชอบไหมจะได้แบบเป็นการค้นหาตัวตนไปในตัวด้วย
ๆไหม
ถ้าเราทำแล้วอ่ะโอเคเรารู้ว่าเราไม่ชอบแล้วก็จะได้เดินทางไปในเส้นทางอื่นเออเป็นการค้นหาตัว่ตนตัวเองเนาะแล้วอย่างนี้ทำงานโรงแรมแล้วจบไปเนี่ยมีความคิดไหมว่าอยากจะเข้าทำงานในสายงานด้านโรงแรมไหม
ทางไปสายอื่น ใช ตอนนี้ก็อาจจะ เปลี่ยนแปลง <laughs> เปลี่ยนแปลงไปทำงานสายอื่นบ้างอะไรเงี้ย
อ่าก็คือ อืมเราจะได้มีแบบความรู้หลากหลายประสบการณ์หลากหลาย
ใช่ ใช่ เพราะว่าตอนนี้ก็ กำลังจะเข้าฝึกงานอีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่ฝั่งของโรงแรมนะจะเป็นฝั่งของบริษัท ทำงานออฟฟิศบ้างไปเปลี่ยนดูว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมเออเนี่ยนี่คือตัวอย่างที่ดีนะคะในการค้นหาตัวตนนะคะเออจะรู้ว่าตัวเองอ่ะชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ใช่ ใช่
ทำแล้วชอบก็ทำต่อไปว่าเออเนี่ยแหละคือเส้นทางของเราเราจะได้มุ่งไปเลยเอาดีทางด้านนั้นไป่เลยแต่ว่าถ้าเราแบบเออมันก็เฉยๆหรืออาจจะไปถึงขั้นไม่ชอบเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าโอเค
ไป เส้นทางของเรา เออใช เฉย เราไม่ชอบ
นี่ไม่ใช่แนวเราเออ
แต่ทำงานโรงแรมเนี่ยมันก็มีหลายแผนกนะมันไม่ได้มีแค่แผนก food and beverage อะไรเงี้ยมันก็มีแผนกอื่นถ้าสมมติใครสนใจก็อาจจะแผนกไปทำแผนกต่างๆได้อะไรเงี้ยมันก็จะมีทั้งแผนกส่วนหน้าที่ไว้แบบสื่อสารกับลูกค้าอะไรเงี้ยบริการลูกค้าแต่ว่ามันก็มีทั้งแผนก
อืม อืม
back office ข้างหลังด้วยที่ทำเกี่ยวกับเอกสาร
อืม
ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาข้อมูลดูนะคะ
ใช่ ก็อย่าลืมไปศึกษาหาข้อมูลอะไรก่อนการทำงานก่อนการตัดสินใจ
ค่ะ ใช
อืมเราจะได้แบบเตรียมตัวให้พร้อมรับมือกับ่
่ ใช
อะไรต่างๆนานาโอเคก็ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเกี่ยวกับการทำงานฝึกงานและโรงแรมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยเราจะไปรีวิวอะไร ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ